รถถูกน้ำท่วมฉับพลันพัดไปตามกระแสน้ำ มีรายงานว่ามีคนงานก่อสร้าง 5 คนหายตัวไป ฝนตกในมณฑลซานซีทางตอนเหนือของจีน ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง สถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พายุเริ่มเมื่อวันพุธเวลา 22 นาฬิกา และตกยาวไปจนถึง 11 นาฬิกาของเช้าวันรุ่งขึ้น สำนักข่าว China News Service บอกว่าเป็นฝนที่ตกหนักที่สุดในภูมิภาคในปีนี้ เจ้าของธุรกิจท้องถิ่นคนหนึ่งกล่าวว่า เขาไม่เคยเห็นน้ำท่วมหนักเช่นนี้มาก่อนในชีวิต โดยระดับน้ำท่วมสูงถึง 3 ฟุต เขาบอกว่าโคลน ทราย และน้ำไหลท่วมเข้ามาในร้านเขา และอาจต้องใช้เวลาหลายวันและอุปกรณ์ในการทำความสะอาด เจ้าหน้าที่ได้เตรียมพร้อมการตอบสนองเหตุฉุกเฉินน้ำท่วม ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าพายุทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือไม่